สายยาวมือใหม่ EP 2 คันเบ็ดต้องรู้ก่อนซื้อ คันเบ็ดที่เราใช้กันอยู่ในท้องตลาดตอนนี้นะครับจะมีอยู่ด้วยกัน 2 แบบนะครับแบบแรกนะครับก็จะเป็นคัน spinning นะครับอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นคัน bait แบบนี้ครับมานะมือใหม่นะครับผมแนะนำให้เริ่มต้นจากการใช้คัน spinning ก่อนนะครับเพราะมันส่งเหยื่อได้ง่ายกว่า มีคำถามแน่นอนครับว่าเราจะซื้อคันแบบไหน คันแบบนี้ไปตกปลาได้กี่โลตัดตรงนั้นออกไปเลยนะครับการเลือกซื้อคันนะครับผมอยากให้นานึกถึง 2 ข้อนี้ครับข้อแรกนั่นก็คือจะไปตกปลาอะไร ข้อที่2นะครับก็คือจะไปตกหมายแบบไหน เพื่อเราจะได้เลือกซื้อ weight คันที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ระยะความยาวของคันที่ถูกต้องครับเช่นถ้านาจะเอาไปตกปลานิลนะครับเราก็จะเลือกคันที่ weight อ่อนๆครับอย่างคันนี้นะครับ weight 82นะครับส่วนคันด้านล่างนี่คือ weight 85 ในวงการนะครับจะเรียกคัน weight นี้นะครับว่าสายหวานปลายคันจะอ่อนครับเราสามารถมองเห็นได้เลยนะครับว่าปลากินนิยมนำมาตกปลาขนาดเล็กนะครับไม่เกินโล2โล แต่มันก็สามารถตกปลาไซส์ใหญ่ๆได้นะครับในกรณีผิดคิว แต่เราจะนำมาตกปลาที่มีไซส์ใหญ่โดยตรงเลยนะครับมันก็ไม่สมควรครับความอ่อนของคันเนี่ยนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะบังคับปลานะครับให้มาในทิศทางนะครับเมื่อปลาสู้ได้เมื่อปลาที่เราจะตกนะครับมันมีขนาดตัวที่มากขึ้นนะครับอย่างเช่น1กิโลถึง3กิโลจึงต้องเพิ่ม weight คันให้แข็งขึ้นนะครับอาจขยับมาเป็น 10 20 แต่ถ้าเป็นพวกสวายแข่งนะครับหรือเราไปตกหมายธรรมชาตินะครับที่มันมีตอนะครับเราอาจเพิ่ม weight คันนะครับไปที่ 15 30 เลยก็ได้นะครับคันแข็งๆนะครับจะช่วยให้เราบังคับทิศทางของปลาได้โดยง่ายนะครับและทำให้เราเนี่ยบังคับปลานะครับไม่ให้ไปกวนเพื่อนข้างๆ หรือบังคับปลานะครับไม่ให้มันวิ่งมุดเข้าตอ 2. ความยาวของคัน เราจะเลือกความยาวกี่ฟุตนะครับ เราต้องมาดูก่อนนะครับว่าเราจะไปตกหมายไหน แน่นอนครับ ถ้านาจะไปตกหมายอ่างเก็บน้ำนะครับ และมีความจำเป็นที่จะต้องส่งเหยื่อไปไกลๆ เราก็จะต้องเลือกคันยาวๆครับ10 ฟุตไปเลยนะครับ เพื่อต้องการส่งเหยื่อไปไกลๆ คันยิ่งยาว ยิ่งทำให้เราส่งเหยื่อได้ไกลขึ้นครับ แต่ถ้าในกรณีนั้นนะเอามาตกสวายบ่อแข่งนะครับ ความยาวของคันถึง 10 ฟุตนะครับ มันอาจจะเป็นภาระมากกว่า เพราะว่าอย่าลืมนะครับ มันอาจจะติดซุ้มติดต้นไม้นะบางบ่อนะครับเราก็ไม่มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องทำระยะในการส่งเหยื่อ เราจึงสามารถลดความยาวของคันลงมาครับให้เหมาะสมกับหมายนั้นๆ ที่เราจะไปตกครับ
ขอขอบคุณเหยื่อตกปลาและอุปกรณ์ตกปลาร้อยลี้เหยื่ออร่อยต้องร้อยลี้เหยื่อดีปลาชอบ